เปิดเรตติ้งข่าวน้องชมพู่ ประชาชนแห่ดูทุบละครหลังข่าวยับค่ะ เรียกได้ว่านาทีนี้ข่าวการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่ เด็กน้อยวัยสามขวบจากบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร คือข่าวที่ประชาชนทั่วประเทศสนอกสนใจมากที่สุดอย่างแท้จริงเลยค่ะ ยืนยันได้จากตัวเลขเรตติ้งของรายการข่าวสองช่องดัง อย่างไทยรัฐทีวี และก็อัมรินทร์ทีวีค่ะ ที่นำเสนอข่าวรายการนี้แบบเจาะลึกพุ่งพรวดแบบฉุดไม่อยู่เลยค่ะ โดยข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ระบุว่ารายการทุบโต๊ะข่าวของอัมรินทร์ทีวี ทำเรตติ้งไปสูงถึง สี่จุดหนึ่งสองเจ็ด เป็นอันดับสองรองเพียงละครหลังข่าวช่องเจ็ดสี ด้านไทยรัฐนิวโชว์จากไทยรัฐทีวีเองก็ตามมาติดๆที่อันดับสาม โดยได้ไป สามจุดสี่ศูนย์สาม ค่ะ อย่างไรก็ตาม รายงานล่าสุดเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ก็ปรากฏว่าเรตติ้งรายการข่าว เอาชนะละครหลังข่าวไปเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยรายการทุบโต๊ะข่าวของอัมรินทร์ทีวี ทำเรตติ้งทั้งสิ้น สี่จุดหนึ่งเก้าสี่ ส่วนปีกหงส์ของช่องเจ็ด ได้ไป สามจุดแปดสองหนึ่ง และไทยรัฐนิวโชว์จากไทยรัฐทีวี ได้ไป สามจุดเจ็ดเก้าศูนย์ ตามมาเป็นอันดับสามค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ